สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เก่าบ้านๆนะคะ เก่าธรรมชาติ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 4 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 7 นิ้วกว่าๆนะคะ เป็นมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ พกพาง่ายนะคะ กลั่นแน่นนะคะ เป็นมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เฉพาะใบ 4 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 7 นิ้วกว่าๆทักมาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 092 662 9665 รุจิกาญจน์นะคะ ทักมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 092 662 9665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ